สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อย ท่านนะครับ สำหรับ อยู่วังน้ำเขียว Channel นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่คอย support ตลอดนะครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่มี ผู้ชมท่านหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ ว่าอยากชม วัว ตัวนี้ของผมนะครับที่ผมอัปเดตอยู่เป็นประจำนะเป็นวัวพ่อเกิดจากพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ วี แอล Rojo นะกับแม่พันธุ์ ออกไทยๆนะครับนะ แม่วัวเนี่ยนะครับก็เป็นแม่วัวที่ สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะเกิดจากแม่วัวสูงหนึ่งร้อยสามสิบออก วัวไทยนะสีแดงนะครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตล่าสุดนะครับผมเคยอัปเดตไปแล้วนะครับเมื่อแต่ว่าก็หลายเดือนแล้วแหละนะครับแต่วันนี้จะมาอัปเดตล่าสุดว่าพัฒนาการโครงสร้างเขาเป็นยังไงนะครับ ก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ก็จะจะพาไปไปรับชมล่าสุดเลยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้อัปเดตนะครับตอนนี้นะครับลูกวัวตัวนี้นะครับ อายุได้สิบหกเดือนแล้วครับนะสิบหกเดือนแล้วโครงสร้างอ่า รุ่นนี้น่าจะเป็นที่ผมเคย ลงคลิปไปเป็นรุ่นที่สามนะครับรุ่นที่สามที่พัฒนามาจาก วัวไทยเลยนะครับวัวไทยที่แรกนะ อ่า มาจากแม่วัวสีขาวสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซนเนี่ยนะครับครั้งแรกเลยนะอาจจะมีคลิปเก่าๆมี ที่ผมได้ถ่ายไปนะครับ นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สามนะครับที่พัฒนามาจากวัวไทยนะครับ นี่เลยครับโครงสร้างของวัวตัวนี้นะครับนะนั่นคือแม่ของเขา ปัจจุบันนี้ ปีนี้ก็ออกลูกมาอีกแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ได้ผสม พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะก็ ผสมพ่อพันธุ์ลูกผสม ที่เป็นพ่อพันธุ์ที่อยู่ในในในฟาร์มในคอกเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ขายออกไปแล้วนะครับได้ขายออกไปแล้วนะครับ แต่เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับนี่ นี่ครับคือโฉมหน้าของ วัวที่ เกิดจากพ่อพันธุ์เลือดร้อยตัวแรกของสวนนะครับของฟาร์มนะครับนะจากการผสมเทียมนะ นี่นะครับ ดูลักษณะของเขานะครับก็คือ โครงสร้างเนี่ยเริ่มมาดีนะครับดีอยู่ อพอสมควรนะ ตามที่ผมได้ เคยพูดไว้ตลอดก็คือ รุ่นนี้เนี่ยอยากให้เขาโครงสร้างสูงสัก ร้อยสี่สิบนะร้อยสี่สิบนะร้อยสี่สิบก็หมายความว่า คือเต็มวัยนะครับเต็มวัยก็คืออายุประมาณสองปีสามปีขึ้นไปนะครับแต่เวลานี้นะครับตอนนี้เนี่ยวัวตัวนี้นะครับสูงเท่าแม่แล้วนะครับก็คือสูงประมาณร้อยสามสิบนะแล้วก็สามสิบหน่อยๆนะครับนะ มีสามสิบบวกนิดๆนะ อาจจะประมาณร้อยสามสิบสอง ร้อยสามสิบสามนะครับ กับอาอายุสิบหกเดือนนะครับนะ ก็ค่อนข้างที่จะ อพอใจนะส่วนตัวเพราะว่าเราก็เลี้ยงแบบแบบเลี้ยงแบบยาวนะครับเลี้ยงแบบยาว เลี้ยงแบบต้นน้ำเลยนะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ก็เหมาะมากนะครับ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะหลายคนก็จะรู้กันว่าราคาเนี่ย จะตกมานะครับก็เหมาะที่คนที่เลี้ยงยาวนี่ก็เหมาะนะครับ ช่วงนี้ก็ขายขี้วัวไปก่อนนะครับนี่ก็คือแม่ของเขานะแม่ของเขาเดี๋ยวจะมาเทียบมาอยู่ใกล้กันดู ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ นี่นะครับก็ คือ ดูแบบชัดเจนมากครับก็คือมันมันจะหนาขึ้นนะ คือเทียบกับรุ่นแม่นะหนาขึ้นมากนะครับด้วยพ่อพันธุ์ที่ เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยด้วยนะนะครับคือจะแตกต่างกันค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่ถึงกับว่าแตกต่างมากนะครับแต่ว่าก็ คือแตกต่างจากรุ่นแม่ของเขานะครับ ก็คือ นะครับลักษณะนะครับ นี่เราสังเกตตรงคอนะครับอ่ะสังเกตตรงคอนะ สังเกตตรงคอ อันนี้ก็คือน้องของวัวตัวเมื่อกี้นะ นี่นี่นี่ได้ตัวผู้นะครับนี่ เออ นี่เรามาดูลักษณะใหม่ เนี่ยนะครับลักษณะนะ เอออันนี้คือตัวแม่นะ ตอนนี้ก็ ปีนี้ก็ได้มาอีกลูกหนึ่งนะ สรุปก็ได้ปีละตัวปีละลูกนะครับนี่ ลักษณะนะครับลักษณะก็คือ อ่าหนา กว่ารุ่นแม่นะครับนะหนากว่ารุ่นแม่นะโดยเฉพาะตรงคอเนี่ยจะดูหนามากนะครับเนี่ยนี่นี่ดูดูดูตรงคอนะครับ ซึ่งตรงช่วงคอเนี่ยจะหนามากนะครับหนากว่ากว่าแม่รุ่นแม่นะครับ แม่นี่จะยังดูบางอยู่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็พวกขาพวกอะไรที่ค่อนข้างที่จะหนากว่ากันนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเป็นสัตว์ตอนไหนนะแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ยี่สิบสี่เดือนนะแต่ว่าก็ลุ้นอยู่ว่า จะบำรุงให้ดีนะอยากให้เป็นสัตว์สัก สักยี่สิบเดือนนะ อายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ ก็รอว่าจะผสมเทียมใส่พ่ออะไรนะครับ ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ